ผัดผักรวมมิตรนะคะ กินกับตานะคะ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก เหมือนที่เนี่ยแปลก เดี๋ยวฝนก็ตก เดี๋ยวฝนก็ไม่ตก อร่อยค่ะ เมื่อวานกินเผ็ดมากไป กินตำมะม่วง ตาท้องเสีย อ้วก อร่อย ผัดผักรวมมิตร ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ ใส่ผัก ใส่หน่อไม้ฝรั่ง ใส่เห็ด ใส่มะเขือเทศ ใส่แตง ใส่กะหล่ำปลี เนื้อหมูแล้วก็หมู หนังหมู อร่อย อร่อยมากค่ะ ดูสงคราม ทุกที่เลย น่ากลัวเนาะ อนาคตไม่อยากรู้ อยู่ไปวันๆ เอาปัจจุบันให้ดีที่สุด สิ่งที่ผ่านมามีแต่ความทรงจำ ตราไว้ในดวงใจ ย้อนเวลาไปไม่ได้ ตาโขลกพริกใส่ ตาขี้เกียจหั่น วันนี้อร่อยมาก เมื่อวานแสงแดดออก พระอาทิตย์แดดร้อนจ้า แต่ไม่ร้อนนะคะ ส่อง ประเทศนอกเขาไม่ร้อน ไม่มีร้อนเลย แต่วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกละ เดี๋ยวตาไปเอากับข้าวอีกก่อน กินเยอะไป แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย